สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่บอสวัตฟักครับวันนี้มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Volcanoids ครับเกมนี้เป็นเกมแนวสร้างเมืองนะครับผมแบบรู้สึกว่าเป็นบ้านที่สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยสว่านหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเกมเนี้ยมันแบบมันน่าสนใจดีแล้วก็ออกมานานมากเลยครับวันนี้ผมก็เลยคิดว่าเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเล่นนะผมมีเรื่องประกาศนิดนึงนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปโหวตนะครับผมใน community ของช่องนะครับว่าชอบเล่นเกมแนวไหนเนี่ยก็ช่วยรบกวนไปช่วยกันกดโหวตด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับคลิปของผมเนี่ยก็จะทำเกมแบบ casual มากขึ้นเกม casual ในที่นี้คือแบบเกมที่มันเป็นแบบคนเขาเล่นทั่วๆไปอ่ะอย่างเช่น พับจี เกม .a อาร์ โอ วี เกมอะไรอย่างเงี้ยเออผมจะเล่นบ้างเพราะว่ามันจะได้มีคอนเทนต์ที่หลากหลายนะครับผมแล้วก็ส่วนเกม Survival เกมสร้างเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ run ตามปกตินะครับแต่ว่าจะแจมพวกนี้เข้ามาบ้างอย่างเช่นฟีฟ่าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับเอาล่ะทุกคนพูดมากเกินไปละเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ New Game เอาละครับเข้ามาตัวเกมแล้วเฮ้ยเปลี่ยนขอปรับมุมมองแป๊บหนึ่งครับอ่าลดลงมาสักประมาณเก้าสิบองศาแล้วกัน โอเค แป๊บกูต้องเริ่มตรงไหนวะเนี่ยไปคุยกับใครวะเนี่ยรู้สึกจะเป็นเจ้ากัปตันนะครับผมกัปตัน ว่าไงจ๊ะ accept quest มาให้เราไปที่ไหนเอ่ยออกไปที่ด้านนอกใช่ไหม ขึ้นไงอ่ามันก็เล่นไม่ยากนี่หว่าหุย This is a my city โอ้โหมันเลอะเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่เราอยู่ในเรือดำน้ำหรือเปล่าทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาบอกให้ทำการ equip เลยครับ pickaxe โดยการกดเลขสองอ้าวมาแววนะครับเออเราต้องไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหไกลจังรู้สึกว่าจะเป็นเมืองท่าน้ำนะครับแล้วที่จอดอยู่เหมือนจะเป็นเรือดำน้ำหรือว่าอะไรแต่ในปกเกมมันเป็นสว่านนะครับผมมันน่าจะเป็นสว่านแหละแต่ไม่มีหัวสว่านนะ <laughs> โอ้ยเกือบตกเอาละทุกคนก็อย่างที่ผมบอกนะผมยังไม่เคยเห็นคนไทยเล่นเกมนี้นะครับหรือว่ามีก็ต้องขออภัยด้วยเพราะผมไม่ได้เคมนะแต่ว่าคือเกมนี้เนี่ยมันออกมานานแล้วน่าสนใจด้วยทำไมไม่มีใครเล่นเลยเดี๋ยวผมจะมาเล่นกันแล้วกันเขาให้ผมไปหาอะไรเอ่ย My Copper Oak นะครับไปทำการขุด Copper Oak นี่ไงตีแม่งเลยเป่ง เป่ง เป่งเอามาให้หมดเลยอ้าวหมดแล้วอ่ะ สบาย กดนั่งยองๆได้ไหมอ่ะกด Control ตัว C ไม่ได้ครับได้แต่กระโดดโอเคจัดไปอันต่อไปก็คือในส่วนของถ่านหินนะครับอือ อือ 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 อืออันนี้หมดแล้วใช่ไหมอ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็น tutorial ครับดีมากที่ทำการสอนกันก่อนนะครับไปที่ เรือดำน้ำหรือว่าสว่าน <laughs> น่าจะเป็นสว่านแหละไปลงไปทำการสร้างอะไรสักอย่างครับหรือว่าไปซ่อม system อะไรหรือเปล่าชวบ ไปไหนต่อครับท่านผู้ชม ไปที่เก็บของ copper ครับ นี่ไง แล้วทำไงต่อ โอเค เปิด Inventory เข้ามานะครับ เขาต้องการ copper ใช่ไหมอ่ะจัดไป แล้วก็ไปที่ในส่วนของที่เก็บถ่านหินนะครับ อยู่ไหนวะ ใกล้ๆกันบ่ อันนี้ scrap เดี๋ยวที่เก็บถ่านหินนี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนข้างล่างเหรอ อ๋อ แล้วก็กดข้างบนนี้ป่ะ อ่า เรียบร้อยครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ อุ้ยทำงานแล้วออนไลน์เรียบร้อย ว้า เอาเรื่องนะครับ สงสัยมันจะเป็นเชื้อเพลิงในการทำอะไรสักอย่างแน่เลย copper นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านหินลงไปนะครับ ใช่ป่ะในนี้เหรอ อ๋อ ใส่ด้วยกันเลยนะครับ รู้สึกว่ามันเอาแร่สองอันนี้มาผสมกันทำปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า หรือว่าเป็น น่าจะเป็นที่เก็บอะไรสักอย่างนะครับผม ต่อไปนะครับ ให้ไปที่ power plant tier หนึ่งนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้ power plant เป็นเครื่องผลิตไฟฟ้าของเราทำการกดปุ่มติ๊ง เปิดเครื่องแล้วไหม อ่า ออนไลน์อุ้ยทำงานด้วย เฮ้ย ผมชอบความแบบทำงานเป็นเครื่องกลของมันอะดูเท่ดีครับ ไปที่เตาหลอมนะครับผม tier หนึ่งของเรา อ๋อ นี่เตาหลอมอยู่นี่ครับ ฟืบ แล้วก็ทำการ craft iron ingot นะครับ อ่า เป็น iron ออกมาอันเบลเลอร์สองอันแวบเขาต้องใช้อะไรอะซันซัลเฟอร์นะครับ ต้องใช้ซัลเฟอร์ในการ craft นะครับ ซึ่งซัลเฟอร์มาจากไหนไม่รู้เขาน่าจะสอนเราเลยนะ โอเค เราได้ก้อนเหล็กมาทั้งหมด สอง อันแล้วครับ อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราได้ก้อนเหล็กมา สอง อันแล้วครับผม ไปที่ Production Tier หนึ่งฮะ Production Tier โอ้โห มันยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน อาจจะต้องจำหน่อยว่าอะไรอยู่ตรงไหน เปิดโมดูล Production อยู่นี่ อ๋อ ถ้าเราจะใช้เราต้องเปิดโมดูลก่อนนะ ก็คือเปิดในส่วนของงาไฟฟ้าเข้ามาเป้านั่นจะใช่นะครับ โอเค เข้ามา ให้เราไปทำการในส่วนอัปเกรดนะครับ อัปเกรด งับ และนี่คืออะไรอ่ะ ทำการ อ๋อ นี่เหรอหัวสว่านคอหนึ่งครับ ใช่บอ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วไงต่อเอ่ย เราไปที่ตรงนี้ครับ ไปที่ store ของเราแล้วก็หยิบหัวสว่านมากึบโห นี่ไงของ อันนี้คือที่เก็บของของเรานะครับ ส่วนที่ผลิตต่างๆ ก็คือนี่เตาหลอม อันนี้คือที่ผลิตน่าจะเป็นโต๊ะ craft นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค เราต้องไปไหนต่อเนี่ย ไปให้กัปตันครับ กัปตัน เอาหัวสว่านไป กัปตันบอกว่าเดี๋ยวเราไปทำการซ่อมหัวสว่านให้ เราต้องออกไปด้านนอกครับทุกคนกึบขึ้นมา ไปโอ้โหร้อยแปดสิบเมตร เข้าเมืองตาหลิวครับผม รู้สึกว่าเครื่องยนต์เราทำงานแล้วครับ ควันดำปีเลยนะครับ เจอตำรวจตำรวจจับแน่ๆนะครับ จุดนี้ <laughs> เอาละเราจะเข้าเมืองกัน เข้าเมือง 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ walk into dealership เดี๋ยวนายอย่าบอกนะนี่มันคือเมือง เฮ้ย เมืองมันหน้าตาแปลกๆนะครับ เราต้องเดินไปในนี้นะครับ อึ๊บ ขึ้นมา เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้มีปืนเหรออุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยสามตัวหลบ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 จุ๊บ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 ปุ๊บปุ๊บมาดิมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับผมยิงพังมาดิครับอืออือมาดิครับลูกกระสุนหมด อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ เก็บศูนย์มา อะไรไม่รู้ว่าได้หัวมัน <laughs> โอ้โหหัวเครื่องขุดฮะ อุ้ยอยู่ดีมีศัตรูเฉย เมื่อกี้เห็นสามตัวอีกตัวไปไหนโอเคเราต้องเข้าไปในเครื่องเจาะอันนี้ครับ ผมรู้สึกว่าจะมีศัตรูเฉยเลยดีแล้วเรามีปืนลูกโม่อยู่นะครับโอ้มีแค่นี้ก็ชิวๆเลยนะเอาล่ะเข้าไปข้างในกัน ดูเหมือนเครื่องนี้มันไม่ได้พังนะครับผมน่าจะเป็นเครื่องของศัตรูนะครับอุ้ยเท่จัง ทำอะไรต่อครับ ไปที่ตรงนี้ โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ยนะครับไม่รู้เหมือนกัน Radio Contact นะครับมาจากกัปตันเดี๋ยวเราจะรับ Radio ยังไงเนี่ยนี่เหรออ๋ออย่าบอกนี่เครื่องรับส่งสัญญาณบ้านะโอเคได้แล้วแล้วยังไงต่อครับดูเหมือนกัปตันจะส่งประแจซ่อมมาให้เรานะครับผ่านทางวิทยุ What the fuck นี่มันวิทยาการอะไรวะเนี่ยส่งผ่านวิทยุได้ด้วยเหรอเอาเลยครับเดี๋ยวเราต้องทำอะไรเอ่ยไปคลิกที่เมนูนะครับผมทำการสร้างของครับโอเคทำการสร้างในส่วนของ component นะครับ component จัดไป โอเคแล้วก็ทำการสร้างในส่วนของ copper เหรอ copper tube นะครับอ่ะท่อ copper เรียบร้อยครับเข้ามาที่โต๊ะ craft เข้ามาที่อันนี้ครับแล้วก็ทำการ craft ไปรูปประแจนี่ครับจัดไป เอาละครับผมได้มาแล้วนะครับผมต่อไปไปที่โมดูลนะครับโอ้โหทำไมมันยุ่งยากจังเลยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน อ่าแล้วก็ทำการสร้างในส่วนของประตูนะครับจัดไปติ๊กตอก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 เย่เสร็จแล้วนะครับโอ้โห ไปที่ store นะครับผมคลิกที่เมนูแล้วก็เอาของมา store อยู่ใน อ๋อนี่ไงของของเรานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่หยิบมาหยิบประตูมาด้วยขนมาให้หมดเลย รู้สึกว่าเราต้องมา craft ของแล้วก็บัตโดของที่สว่านอันนี้ครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะเอาประตูน่าจะเอาประตูไปติดที่บ้านเราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแล้วรู้สึกว่า ถ่านหินจะน้อยครับเราต้องไปหาถ่านหินในพื้นที่ใกล้ๆใช่ไหม ที่ใกล้ๆน่าจะมีถ่านหินอยู่ครับนี่ไง ร้อยสิบเมตรใช่ไหมนี่ขอถ่านหินสักหนึ่งกอง นี่ไงเจอแล้วครับเราต้องเอาไปคราฟอะไรสักอย่างได้แน่เลยนะครับ เออถ่านหินมาถ่านหินมาถ่านหินมาใช่ไหมครบยังเอ่ย น่าจะใช่นะครับเอาละครับผมได้ถ่านหินเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าวิ่งเยอะๆเนี่ยมี stamina ขึ้นด้วยนะครับ แต่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยคือมันมีศัตรูด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เอาล่ะครับ มา โอ้นี่ไง รู้สึกว่าเราเอา ของมาเก็บใน store นะครับยี่สิบอันชวบ แล้วทำยังไงต่อเอ่ย ได้ยี่สิบอันแล้วเราทำการ equip นะครับประแจโดยการกดเลขหนึ่งอ๋อนี่ไงเรามีอยู่แล้วนะครับอ่าอ๋อนี่ไงเราก็ซ่อมประตูเหรออือใส่กำแพงให้ผมใส่ตรงไหนอะให้ครบห้าอันอ๋ออารมณ์เหมือนว่าเราต้องซ่อมที่นี่แล้วที่นี่เป็นของเราหรือเปล่านะครับอาจจะใช่นะใส่กำแพงจ้ะเออ เออ ใส่กำแพง หมดยังเอ่ย ชั้นสองต้องใส่กำแพงไหมอ๋อ หลังคาต้องซ่อมหลังคาด้วยครับ อ๋อ หลังคามันพังนี่เอง มีตรงไหนอีกไหมที่ต้องซ่อมนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นฝั่งนี้ อ่า ใกล้ๆกันเลย เรียบร้อย Tutorial Complete นะครับ โอ้ กัปตันขอบคุณมากเลยที่สอนผมนะฮะ ตอนนี้เราก็จะได้เรียกว่าที่นี่เป็นของของเราเองแล้วแน่ๆเลยนะครับ ก็คือที่ขุดเจาะของเรา <laughs> นี่คือบ้านของเรานะพูดง่ายๆนะมันเป็นเหมือนบ้านของเรานั่นเองนะครับ แล้วบ้านเราไม่มีประตูหรือไงเอ่ย ประตูสามารถปิดได้ปะ <laughs> เหมือนจะไม่ได้นะครับ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย เมื่อไม่มี quest นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราล่องหนอยู่นะครับ มี quest บอกให้ทำในส่วนของการสร้าง power plant module นะครับ อืม แล้วก็ first travel แป๊บหนึ่ง เอาทีละอันแล้วกัน ผมว่าเอาทีละอันก่อน ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ power plant หน่อยปึ๊บ เราต้องทำการ craft copper ingot นะครับ จัดไปทุกคน เราไปทำการ craft copper ingot นะครับ เฮ้ย craft ยังไงวะ เข้าไปที่ production ไหม แล้วเข้าไปที่ component ไหม ไม่ใช่ซะด้วยนะครับ อ๋อ หน้าเตาหลอม เตาหลอม โอเค จำได้แล้ว อ่าฮะ ต้อง craft อันนี้ครับ โดยที่ใช้ copper oak นะครับ แถวแถวนี้แหละต้องมี copper เฮ้ย รู้สึกว่าข้างหน้ามีสัญลักษณ์เครื่องขุดนะครับ อาจจะมีอีกอันหรือเปล่า บอกเลย นี่ไง copper นะครับ สีเขียวๆอย่างเงี้ยแหละผมจำได้ เป็นมิตรป่ะนี่เฮ้ย มีบ้านใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ขุดเจาะนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มของก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมา เก็บของ โอเค copper หมดแล้วตรงเนี้ย หมดแล้วเร็ว เดี๋ยวเดินไปสำรวจ เฮ้ย ข้างล่างมี copper ถือปืนก่อน ผู้ไม่หวังดีกับเราแน่ๆ มาไหม มันเอาไหมอุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว อื้อมาดิครับ มาดิครับ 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 โอ้โห ผ่านไม่ได้เลย อุ้ย ตรงนู้นไปอีก รีบฟาร์ม รีบฟาร์ม แล้ว โอเค ไปดีกว่า เก็บของจากมัน มันมีอะไรก็ไม่รู้ครับ เป็น scrap metal นะครับ อุ้ย ไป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 โอ้ยบ้านโจร เดี๋ยวเรามาปล้น เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกัน มันเป็นหุ่นยนต์กากๆไม่เท่าไหร่ครับอุ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นหินนะครับ ตีไม่ได้ แล้วหินสีเหลืองๆนี่คืออะไรเอ่ย อย่าบอกนะเป็นธงเป็นทองเป็นเหล็กอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้คืออะไร แป๊บหนึ่ง คืออะไรวะ ซัลเฟอร์ครับ โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน เก็บไปก่อนเผื่อได้ใช้ อ่าฮะ ตรงนี้มี copper เต็มเลยนะครับ ฟาร์ม copper ก่อน เดี๋ยวไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนั้นเดี๋ยวเจอกันแน่ๆบอกเลย อึ๊บ โอเค ผมว่า copper น่าจะได้ที่แล้วเราได้เยอะหรือเปล่า อู้ เราได้มา สามสิบ กว่าอันนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับ ไป เดี๋ยวเรากลับไปทำการ craft ของก่อน เราต้องใช้ copper ingot นะครับ ต้องเอา copper ไปหลอมก่อนนะ ผมเริ่มจะเป็นละ ระบบเกมเริ่มจะเป็นละ เอาละ ดูสภาพนี้ไว้ครับ นี่คือที่ของเราทุกคน <laughs> อ่ะ ไปครับ เราไปที่เตาหลอมของเรา เตาหลอมปึ๊บ ไปที่ storage เตาหลอม เตาหลอม เราต้องเอาของเก็บเตาก่อนไหมเอ๊บ เรามีถ่าน เก็บลงไป เก็บลงไปให้หมดนะครับ เอาซัลเฟอร์เก็บไปด้วยเผื่อได้ใช้ อึ๊บ แล้วทำการ craft ในส่วนของตรงนี้ปะ ผมจำไม่ผิดนี่ไง ต้องการกี่อันเอ่ย เผานานไหมเนี่ย อ้าว module not available ทำไมอะ module not available why ทำไมเอ่ย ทำไมมัน craft ไม่ได้ฮะ no active module what active module อ๋อ ลืมเปิด อ่า อย่างนี้นี่เอง ใช่บอนี่ อ่า เรียบร้อย โอ้โห แล้วการเปิดโมดูลอย่างนี้เนี่ยมันมีผลเสียผลไม่เสียยังไงครับ มันอาจจะต้องใช้ อ๋อ นี่ไง เขาบอกว่าพลังงานใช้ถ่านหินนะครับผม โดยเอาถ่านหินเนี่ยมาใส่ storage ไว้ ก็ประมาณนั้น โอ้โห ต้องใช้ของทรัพยากรเยอะ แล้วนี่ก็คือทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีครับ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรอะ อะไรอุ้ย เหมือนจะมีควัน โอ้ย โอ้ ใช่เลย ใช่เลย เอ๊บ เหมือนจะเป็นภูเขาไฟระเบิดนะ copper มา เราจะเอาไปทำการ craft อะไรเอ่ยนะครับผม Windows เหรอ คลิก menu button นะครับ Place item into online คลิก menu button เฮ้ย มันมีการเขย่าเขย่านะครับ แป๊บดึง อันนี้คือ map ของเราเหรอ อุ้ย what the fuck นี่อะไรอะ อะไรคือนับถอยหลัง ฮัท what เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะภูเขาไฟจะระเบิดบูม ชิบหายแล้วอึ๊บ ชิบเอาไงเดียทุกคน ผมต้องทำอะไรก่อนเนี่ย ผมรู้สึกเสียวนะครับ เราต้องทำการสร้างในส่วนของ component อ่ะ ไปที่ครับเอ๋ย โอ้แล้วก็ craft อันนี้ด้วยนะครับอึ๊บ craft ไม่ได้ทำไมเอ่ย item หาย ต้องขาด iron ingot อันนึง craft กันไปทอดๆไป โอเค น่าจะ craft ได้ อ่า craft ไปทอดๆไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราต้องการอ่าโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ ผมโดยเข้าไปที่ Production นะครับ แล้วก็ไปที่โมดูล แล้วก็ไปที่โรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ ทุกคน Power Plant จงมา อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง craft ได้แล้วมา ขอไฟฟ้าให้พ่อใช้หน่อย เยี่ยม เรียบร้อยนะครับผม เอามา เรียบร้อยครับโรงไฟฟ้าถ่านหินของเรา แล้วเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว go to underground run to your เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น Go underground ไปดิ เหมือนจะมีเรื่องแปลกๆครับ มีการแจ้งเตือนนะครับหนึ่งนาที เอาลงใต้ดินสิครับ รออะไร <laughs> โอ้ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดมีอะไรระเบิดด้านบนเราต้องลงด้านล่างหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้เหมือนภูเขาไฟระเบิดเปล่า ตอนนี้เราลงใต้ดินไปแล้วครับ โอ้ นี่ไง นี่ไง มันเขย่าแล้ว นี่ไงครับ volcano นะครับ โอ้ย แล้วเรามาอยู่ใต้ map เฉย เอา เอาสามารถเดินเล่นได้ด้วย เอาเก็บของได้ด้วย เอาดี <laughs> สนุกเลย ทางขวานี่มันมีอะไรสักอย่างครับ น่าจะเป็นความร้อนแล้วก็ในส่วนของอะไรต่างๆ เราก็สามารถเอาสว่านเดินเก็บของได้นะครับผม อันนี้เราอยู่ใต้ดินแล้วนะ <laughs> เฮ้ยแม่งเท่ดีว่ะ เออ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้คือขึ้นมาข้างบนปะ เฮ้ยเหมือนเหมือนมันจะขึ้นมันจะขึ้นมาทำไมจะขึ้นมาทำไมลงไปลงไปขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม ลงไป ลงไป กูไม่ได้อยากขึ้นมา ลงไปไอเราก็นึกว่าลงไปในอีกชั้นหนึ่งโอ้โหแล้วเป็นไงโดนไหมเนี่ยโอ้โห damage taken เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยผมจะลงไปผมนึกโอ้โหเรียบตายเละ เละเลย เละเลย ตายสงบศพสีชมพูครับผม โอ้โหคือเมื่อกี้ผมนึกว่ามันเป็นถ้ำลงไปอีกเว้ยไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบพื้นที่แบบผุดขึ้นมา โอ้โดนเลยครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยว part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นการศึกษาเกมแสดงว่าสิ่งที่ผมรู้ก็คือถ้าเกิดมีภูเขาไฟระเบิดเราจะต้องเอาไอตัวสว่านของเราเนี่ยหรือบ้านของเราเนี่ยลงไปอยู่ใต้ดินแล้วพอมันระเบิดเสร็จเรียบร้อยเราค่อยเอาขึ้นมานะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเราขึ้นมาเร็วไปหน่อยเลยตายสงบเลยนะครับก็เป็นว่า part นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู